ข่าวสั้นประจำวัน SUMAIL ออกจาก OG และได้ ceb กลับเข้ามาเหมือนเดิม จบข่าว จริงๆเนื้อหาข่าวมันก็จะมีประมาณเท่านั้นนะฮะ ก็คือ SUMAIL ออกจาก OG แล้วก็ได้ ceb กลับเข้ามาแทนนะครับ โดยเวลาประมาณเที่ยงคืนตรงของบ้านเราครับ ทาง OG นั้นได้มีการทวีตข้อความพร้อมกับรูปภาพฮะ นั่นก็คือรูปภาพของ ceb ครับ แล้วก็เขียนข้อความไว้ว่า he's back นั่นเองครับ ถัดมาอีก1ชั่วโมงครับ ทาง OG ก็ได้มีการทวีตข้อความอีกครั้งหนึ่งครับ พร้อมกับรูปภาพของ SUMAIL และคำว่า thank you ตัวโตๆโดยข้อความในทวีตนั้นได้มีการเขียนไว้ว่าในวันนี้พวกเราอยากจะขอขอบคุณ SUMAIL สำหรับช่วงเวลาที่ได้อยู่กับ OG และพวกเราขออวยพรให้เขาโชคดีกับสิ่งต่างๆที่จะเข้ามา เขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก รวมถึงยังเป็นเพื่อนร่วมงานที่ยอดเยี่ยมอีกด้วย พวกเราจะคิดถึงเขา #DreamOG และจากตรงนี้ครับทาง OG เนี่ยก็ได้มีการออกแถลงการผ่านหน้าเว็บไซต์ของตัวเอง กับการที่ ceb นั้นจะได้กลับมาเป็นผู้เล่นอีกครั้ง โดยเนื้อหาได้เล่าถึงช่วงเวลาที่เขานั้นได้ถอนตัวจากการเป็นผู้เล่น และในช่วงเวลานั้นเองครับที่ทำให้เขานั้นได้ใช้เวลาครุ่นคิดถึงสิ่งที่ผลักดันเขามาถึงจุดจุดนี้ โดยเริ่มแรกนั้นความฝันตลอดทั้งชีวิตของเขาคือการเอาชนะ TI ซึ่งเขาก็ทำได้ หลังจากนั้นเขาก็คิดว่าถ้าเป็นทีมแรกที่เอาชนะ TI ได้ถึง2ครั้งติดก็คงจะเท่ไม่น้อย และแน่นอนครับเขาก็ทำสำเร็จ และนั่นก็นำไปสู่คำถามต่อไปว่าตอนนี้จะยังไงดี ซึ่งในท้ายที่สุดนั้น ceb ก็ได้ตัดสินใจที่จะกลับมาเป็นผู้เล่นอีกครั้งหนึ่ง โดย ceb ได้ทิ้งเหตุผลไว้ว่า ผมคิดถึงพวกเขาเป็นอย่างมาก พวกเราเคยผ่านทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยกัน ทุกๆเกมที่พวกเขาเล่นโดยไม่มีผม ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลา และในท้ายที่สุด ผมชอบที่จะเล่นเกมกับพวกเขามากกว่าสิ่งอื่นใด ต่อจากนั้นทาง OG ได้มีการประกาศครับถึงการเล่นของ line-up ใหม่ของพวกเขาในทัวร์นาเมนต์ Dota Pit ที่จะเริ่มขึ้นในวันที่ 27 นี้ฮะ ซึ่ง line-up หลังจากที่ SUMAIL ออกไปแล้วครับ แล้วก็ ceb กลับเข้ามาแทนเนี่ย ก็จะเป็นทางมิดวันครับที่ไปเล่นเป็น carry แทนครับ แล้วก็เป็นท็อปสันที่ยังคงตำแหน่งเดิมฮะ แล้วก็เป็น ceb ครับผมที่กลับไปในตำแหน่งเดิมของเขาฮะ แล้วเรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม สำหรับใครที่อยากจะเม้าท์มอยก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ฮะถึงเรื่องราวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นครับผมก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ฮะเพราะส่วนตัวผมคิดว่ามันก็น่าลุ้นดีครับผมถ้าได้ ceb กลับมาเนี่ยเพราะฟอร์ม OG ตอนนี้มันก็ยังทรงๆอยู่ฮะมัน ตอนแรกช่วงหนึ่งที่ผมคิดว่าท็อปสันยังไม่กลับมาใช่ไหมที่เขาติดเรื่องของโควิด -19 ครับอยู่ที่ต่างประเทศ มาเลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นั่นแหละฮะก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าท็อปสันกลับมาก็อาจจะดีขึ้น แต่ทรงมันก็ยังนิ่งๆอยู่ฮะมันก็รอดูกันต่อไปครับผมว่าการปรับ line-up นี้มันจะ ส่งผลดีหรือส่งผลยังไงต่อ OG ครับสำหรับแฟน OG ก็ ตามเชียร์ตามลุ้นกันต่อฮะผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับผมในส่วนของการแปลหรือการเล่าเนื้อหาต่างๆถ้ามีตรงไหนที่ผิดพลาดหรือแปลผิดไปนี่ผมต้องขออภัยจริงๆครับโดยสำหรับใครฮะที่ชอบคลิปนี้ครับผมรบกวนครับรบกวนจริงๆกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ไปด้วยฮะแล้วก็อย่าลืมครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตุ้งติ่งตุ้งติ่งไว้ด้วยฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมไหนๆก็หลงเข้ามาใน channel นี้แล้วฮะรบกวนนะฮะสำหรับคลิปนี้กับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ